กราบทักทายสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่าฮักเนาะทุกๆคนเนาะที่อยู่ทุกทุกหมู่ทุกมองทุกบอนเนาะ เมื่อนี้ก็สิโหนเข้านะพี่น้องนะโหนเข้าแล้วก็ปั้นเลยเนาะ เป็นมื้อสุดท้ายนะพี่น้องนะ สำหรับปีนี้เนาะ มีแต่ไปเกี่ยวข้าวช่อยเอ้ยช่วยน้องช่วยพี่ช่วยน้องเลยบัดนี้เนาะมันนี้ก็สิ เข้ามาแก้เมื่อล้านพุ่นละเนาะ ไป เทื่อสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ก็สิเอาของปั้นมาปั้นเลยนะพี่น้องนะ
นี่คือการแยกพันธุ์ข้าวปุพี่น้องเลย โซนนี้จะเป็นโซนข้าวปุนะพี่น้อง
สำเร็จเสร็จสิ้นเนาะปีนี้เนาะ เหลือแต่ปั้นอย่างเดียว
เขาบอกว่านี่นะ
แม่ กูจะรอชิปมัน
มามาพี่น้องเนาะตำแก้วจำกับต้มปลาได้พี่น้องนะต้มปลากับ
กินอะไรกินแล้วบอกอ้าว
สามีนี่นะเอาแล้วน้อยไหมอ่ะ
ยายแล้วเนาะ
แล้ว
ห้องป้านเอากินแล้วบอกอ้าว
นี่ก็ก้อยปลาได้พี่น้องนะกำลังคั้นมดแดงเนาะ ยังท่านใส่เครื่องเครื่องครบ
อ่า
ป้ายทางนี้กำลังบุกเกมพี่น้องเอ้ย
มันฮ้อนแล้วอุ่นแล้วได้
มันแห้ง
โอ้โอ้ย
กำลังเล่นเกม ทางนั้นกำลังตำมะฮุ่งนะพี่น้องเมนูตำมะฮุ่งเนาะโอ้หลายแนวหมดหลายแนวกินมื้อนี้
ล้างนี่
ต้มปลาตำมะฮุ่งแล้วก็ก้อยปลาพี่น้อง
แล้วนะโคตรแดง
บรรยากาศอยู่ตรงไหนตรงหน้าพี่น้องเอ้ย
แม่ถึงเก้าแต่นั้น
สรุปเกี่ยวข้าวแล้วสรุปผลข้าวแล้วเนาะบัดนี้ก็เกมปั้นนะพี่น้องนะ คงปั้นกำลังมาเนาะ กินข้าวก็พี่น้องหิวข้าวแห้งละ เอาพลังข้าวเหนียวเฮาก็ มาพี่น้องกำลังลงมือ พี่น้องหลายคนมาช่วยปั้นข้าวมื้อนี้เนาะ
เอาไปเลยไอ้บ้งมันนะ
หึ
บ้งบ้ง
บ่งบ่งบ่งไป
มาช่วยกินข้าวไหมหัวนั้น พอช่วยกันข้าวมันชื่อ กินข้าวเนี่ยว่าปั่นข้าว
ตอนนี้ทันได้ปั้นข้าวกินแล้ว
กินรถเราแดงนี่น้อยเขาก็เยอะแล้ววันน่ะ
บอกหามันกินอิ่มแล้วกะ
อืมเพื่อกินข้าว
อีนางกับใบละ
กินดอก
มามาปลาข้าวยาวพี่น้องปลาข้าวจามากี้
ถ้ากินตำมะฮุ่ง
มีตักตักก้อยมาทำรังไงเด้อ
มีก้อยปลาแล้วก็ต้มปลา
โอ้ได้นะ
หลอด
แล้วก็ตำมะฮุ่งพี่น้อง
มาเลยไหม
แล้วก็มะลินไม้กำลังซอยพี่น้องมะลินไม้
น่ะไปหันนี่
คมคมอำลำ
นี่ไปหัน
เป็นเลยแซ่บไปบ่เขาท้าอยู่บ่
คืออยู่
หมดตอนนี้บ่คนเอา
หมดเลย ครับ
ได้เชื่อผีบ่
เรียบร้อย
หน้าทางนี้เถอะหน้าไว้น้อยยับมาเด็ดน้อย
เออยับมาพี่อยู่มันถึงมากินพี่แต่ลังก็ได้
แม่อันนี้ลงโก้นะเชื่อว่าน้อย
นี่จีเหรอ
บ่ถึงเด็ดฮอน
เอาละ
หมดเลยพี่เอ้ย
เก็บข้าวกับเด็ดฮอน
ขาดหน่อยนึงเลย เนาะ
เออทำไม่ได้ต้มปลาเนาะไม่ได้
ผัดผี
ตักเลย
แม่หมอทิมมา
ที่เราโทษถึงเห็นนี่
มามาพี่น้องมา
เจอกับมึง
ได้
น่าเพราะว่าตัวนี้รอดทิ่มจีกี้วันนี้นะ เอาไปพวกเนี่ยตำหุ่งนะ
กินก็ตอบกินไปเลย
อ่าตำห้องตำห้อง
ที่ดิบเลย โอ้ยนี่ก็มีชูนะเอ้า ไหวชู โอ้เอ้า
นี่โยบมาแต่ล้านจมบูน เห็นอยู่มันลง โยบแล้วแต่เยอะ
งามาดูพี่
เอาล่ะ ก็คือพี่ฟ้ามาพี่เรา
ของก้อยงูจะวิ่งบ่
นับไปพี่ไปที่กัน
หัวหน้าบุญ
ไป
นับไปน้ำมาหาเออ
ไปจำพัก
คนที่เกี่ยวข้าวนั่นสิ
น้ำเห็นนี่
จกมันในถูกข้าวนะ
ตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วพี่น้องเนาะ เก็บไปปั้นข้าวป่ะนี่ ปั้นข้าวต่อ ตอนนี้ก็ใกล้สำเร็จแล้วพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบสำนี้เด้อพี่น้องเด้อขอขอบขอบเจอขอขอบขอบใจขอขอบพระคุณพี่น้องที่เบิ่งรับชม ฝากกดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเพื่อกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอสบายสบายดีพี่น้องสบายดีสบายดี